เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะฮะใครกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาจับเจ้า Latios กันนะครับผมจะสอนโยน Excellent Latios เหมือนเดิมนะครับก็เป็นตัวที่อ่านแอนิเมชันค่อนข้างยากอ่ะนะ แต่ก็ไม่ยากเกินไปหรอกครับก็พอได้นะแล้วการปา X วงค่อนข้างเล็กนะต้องดูจังหวะนิดนึงนะแล้วก็ไม่แนะนำนะให้โยนตอนมันบินสูงนะให้โยนตอนมันอยู่กลางจอเยอะนะครับผมมาเพื่อเป็นการเสียเวลาจอขึ้นมาเลยครับมาตัวนี้นะฮะ Latios นะฮะเพิ่งตีเสร็จใหม่ๆเลยนะครับผมมี18บอลโหโยนสบายเลยแน่นอนนะครับเหมือนเดิมนะใครที่ต้องการจับง่ายๆนะก็ใช้เบอร์รี่ทองเนาะแต่ผมจะใช้สับปะรดนะฮะผมชอบลูกอม <laughs> ล็อกบอลนะทุกคนบอลจะอยู่ตรงขอบหัวพอดีนะครับ ขอบหัวพอดีนะ ประมาณนี้ครับผมขอบหัวนะครับผมเอาไว้ตรงขอบหัวนี่คือ X แน่นอนนะฮะมันจะบินวนหนึ่งรอบ Latios เนี่ยดูนะ Latios จะบินวนหนึ่งรอบฟ้าบแล้วก็จะมีช่วงที่กำลังจะเข้าที่เดิมมันจะโค้งตัวหน่อยหนึ่งแล้วก็มุดตัวเข้ามานั่นนะครับคือจังหวะที่เราจะโยนบอลไปนะครับคือจังหวะนั้นเลยนะครับเราเริ่มควงบอลตอนเขาตีได้เลยนะแอนิเมชันค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ <laughs> ตีแค่ตรงกลางนะคลิปนี้อาจจะมีตัดบ้างนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ข้างบนน่ะผมไม่แนะนำให้โยนนะครับอันนี้จะสอนสำหรับคนที่อยากจับได้แล้วกันเนาะก็โยนแค่ข้างล่างก็พอนะฮะข้างบนปล่อยมันแล้วกันเนาะเนี่ยตีตอนอยู่ข้างบนบ่อยซะด้วยมันยากทุกคนมันโยนไม่ค่อยถึงนะครับถ้าจะเอา X ข้างบนนะฮะผมแนะนำให้โยน X ตรงกลางมากกว่านะครับผมโอ้โหต้องตัดนะครับบอกแล้วนะฮะมันตีถี่มากเลยครับต้องใจเย็นนิดนึงนะครับตัวที่ขึ้นลงตัวที่เดินซ้ายขวาเงี้ยโอ้โหเสียเวลาการจับมากครับผมมาตีมาได้แล้ว ยังอีก ถ้ามันอยู่ข้างบนผมจะพูดถึงแอนิเมชันมาแล้วกันนะฮะเห็นปะตีปุ๊บเห็นไหมตอนจังหวะที่มันกำลังจะมุดกลับมานะครับผมนั่นแหละคือจังหวะโยนบอลของเรานะครับผม ตอนกำลังจะมุดเข้ามานี่โยนได้เลยนะครับเนี่ยปุ๊บมุดฟับเนี่ยนะฮะโยนไปตอนนั้นนะครับผมมาขอลองสักทีเถอะมาได้แล้วแม่นี่ก็ลีลาจังเลย ปั๊บนะฮะเห็นไหมโอ้โหพลาดไปนิดนึงครับ เอาใหม่นะนิดเดียวเองครับผมแต่ประมาณนั้นนะผมจังหวะการโยนจะอยู่ประมาณนะมาดูใกล้ๆดีกว่า ปั๊บเห็นไหมฮะเอกแล้วนะครับผมปุ๊บโยนไปประมาณกลางจอเองดูใกล้ดูใกล้นะฮะ เห็นไหมอย่าติดนะเว้ย <laughs> ติดแล้ว ซูมเอาละกันนะ <laughs> มันติดเร็วเกิน จะให้ดูใกล้ๆซะหน่อยโอ้โหเอ้ยนะก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้ยากเห็นว่าทุกคนควงแล้วไปประมาณกลางจอเองทุกคนแต่ว่าวงมันเล็กเนาะแล้วก็ดูแอนิเมชันตอนที่มันกำลังมุดมานะครับผมเห็นไหมประมาณนั้นนะก็ มันติดเร็วเกินอ่ะจะให้ดูใกล้ๆซะหน่อยนะครับผมสำหรับคลิปลาติแอดนะฮะเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวลงลาติออสไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับลาติแอดเนาะวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะขอบคุณ supporter ทุกระดับด้วยนะครับที่สนับสนุนผมในการทำคลิปนะครับและใครที่ต้องการจะ support ผมนะอยากให้ช่องของเรานะโพสต์คลิปได้ทีๆกว่านี้นะครับผมก็อย่าลืมนะกดปุ่มสมัครหรือจอยด้านล่างมาเลยนะครับผมนะก็จะเป็นรายเดือนนะสนับสนุนผมเข้ามาก็จะขอบคุณล่วงหน้ามากๆเลยนะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดี มันโยนติดเร็วเกินอะไปกอเอาแล้วกันเนาะ <sighs>